ทางสัพพเมโตสังฆมัคคเมพันเตวันธามิธรรมังสัพพเมโตสังฆมัคคเมพันเตวันธามิสังฆ้างสัพพเมโตสังฆมัคคเมพันเตสารถังสัเสนังสัพพันธุงอริตาโนภาโวสัทธารคตุติภริตวานะเมตังสเมตตาประทันตาอวิคิตจิตตาปริตังประนั็นตุ สักเเมิจะรูปเปคิริสิขารัตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจะกามิตรูวนากาเนเเคหวัถุมิเคตเตพรหมาจายันโตเทวาจรรารธทรวิสเมยักกาขันทันาคาติสันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาโวเมสุนันโตธรรมตวนกาการโยยมรธันตาธรรมตวนาการโยยมรธันตาธรรมตวนาการโยยมรธันตา มือข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วประนมหัตถ์นมัสการข้าพระเจ้าจะขอเชิญพระศรีสัมเพชเสด็จมเหนือเก้าผมข้าพระเจ้าจะขอ,อเชิญพระหมเสด็จเบื้องบาซ้ายาาเชิญพันารายเสด็จเบื้องบาขวาเชิญแม่นางปุกาเสด็จมาเป็นน้ำรายเชิญแม่นางพรบปายเสด็จมาเป็นลมป้าข้าพระเจ้าขอ,อเชิญองค์พระยานคราเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานข้าพระเจ้าขอเชิญพ่อพระการประทับเป็นกองดวงใจ ข้าพระเจ้าจะทําการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนวีทาขอบารมีขอขมาองค์พระภูมิจะทีเจ้ากุมภรีแม่ธรณีแม่พระองคา่าเจ้าเรือและเจ้าบานเจ้าองค์การทั้งแปดทิศที่ทนศักดิ์สิทธิ์ที่ทส,ษษษสิงสถิตนสถา,านประจําการจูโรงราชจพิธีณบัดนี้มือข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วพระนมัติณสม,มัสการขึ้นเหนือเสียร ต่างดอกไม้ตูกเตียนเซโรราบกับก้มมังคมไหวเชิญเทพเท้าไทยเท,ทยเว,วันเทพเท้าไทยเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14แห่งเมืองวาดาน21พระแมโทรณี12ท้องพระรงใหญ่จงมาชุมนุมณสถานที่เห็นเป็นมงคลณกการ,รบัตชนีด้วยเถิดพระเจ้าค่า